สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะมาแนะนำต่อจากคราวที่แล้วนะครับโดยการใช้ แอป Py coding Python นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำต่อจากคราวที่แล้ว ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ให้เราพิมพ์ var นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย colon นะครับ เสร็จแล้วก็ str นะครับ เท่ากับ แล้วก็ให้ใส่ฝนทองนะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะฝนทองนะครับ ก็จะเป็นขีดเดียวนะครับ var นะครับ จากนั้นให้เราเคาะลงมานะครับ ใส่ print นะครับ แล้วก็ตามด้วย f นะครับ ตามด้วยฝนทองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ปีกานะครับ ใส่ปีกา พิมพ์ var colon เดี๋ยวก็ใส่เครื่องหมายมากกว่านะครับ มากกว่า ก็จะเป็นมากกว่าสัก 15 นะครับ 15เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ แล้วก็จะเจอในส่วนของ v คำว่า var เนี่ยอยู่เข้ามานี่ก็คือ 15 นะครับ 15 ที่เราใส่เอาไว้นะครับ คราวนี้ให้เรามาใช้ตัวเดิมนะครับ ใช้ตัวเดิมนะครับ จะได้เห็นนี่ก็ print นะครับ ใช้คำสั่งเดิมเลยนะครับ f นะครับ แล้วก็ฝนทองนะครับ ใส่ปีกกานะครับ พิมพ์ var นะครับ colon คราวนี้ให้เราใส่น้อยกว่านะครับ แล้วก็คำสั่งก็เหมือนเดิมครับ 15 นะครับ เรารันดูนะครับ จะออกมาเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับว่าเขาจะติดนะติดซ้ายเลยนะครับ เรามาใช้ชุดคำสั่งอีกชุดหนึ่งนะครับ พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ print นะครับ f แล้วก็ฝนทองนะครับ ตามด้วยปีกกานะครับ var colon ตัวนี้นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ใส่ 15 เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราลองดู ตัวนี้เขาก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในการใช้คำสั่งนะครับ สำหรับการเว้นช่องไฟ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะมาใช้ คำสั่งอีกตัวหนึ่งนะครับ แนะนำคำสั่งอีกตัวหนึ่งผมก็จะ ลบ เคลียร์ตัวนี้เอาไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาใช้คำสั่งไอตัวเกี่ยวกับ list นะครับ list แล้วก็ ใช้ตัว C O U N T R I E S ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ใหญ่ list I S T นะครับ ก็เท่ากับนะครับ ใส่ปีกกาครับ ตัวนี้ก็ให้เราใส่ฟันหนูนะครับ ตัวนี้ ก็เราพิมพ์ไปเลยนะครับ จะพิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อินเดีย เสร็จแล้วเราก็เคาะออกมาตรงข้างนอกฟันหนูครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ จุดน้ำนะครับ แล้วเราก็ตามด้วยฟันธงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใส่ชื่อของประเทศไปนะครับ แล้วก็ใส่ไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ผมจะใส่ให้ดูแค่2ตัวนี้ก่อนนะครับ แค่2ตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกข้างนอกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ USA นะครับ USA นะครับคลิกข้างนอกครั้งหนึ่งนะครับก๊อปลงมา F O R พิมพ์คำว่า F O R เคาะครั้งหนึ่งนะครับ item นะครับ in C country list นะครับ country list นะครับ แล้วก็ colon นะครับ ก๊อปลงมา print นะครับ ใส่ฟันหนูลงไป C O U N T R Y แล้วก็เคาะข้างนอกนั้นใส่ แล้วก็ตามด้วย item นะครับ แล้วนี้เราก็รันดูนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ นะเขาก็จะจัดเรียงประเทศนะครับ ประเทศอินเดีย ประเทศ USA ก็แล้วแต่ว่าเราจะพิมพ์ต่อจากตรงนี้ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดคำสั่งนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์ไปได้เลยนะครับ มากน้อยแล้วแต่เรานะครับ นะครับ คราวนี้ก็ จะมาอีกชุดคำสั่งหนึ่งอันนี้เป็นคำสั่งที่เราใช้เกี่ยวกับตัว list นะครับ อันนี้เราจะมาอีกคำสั่งหนึ่งผมก็จะขอเคลียร์ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ให้เรานะครับพิมพ์นะครับ n นะครับ n n colon นะครับ แล้วก็ int นะครับ เท่ากับ ใส่ตัวเลขลงไปนะครับ0สัก9ตัวก็ได้นะ สมมติเราใส่ไปแค่นี้นะครับ อันนี้เราก็เคาะลงมาครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราให้พิมพ์คำว่า print นะครับ print วงเล็บนะครับ แล้วก็ f นะครับ ไปที่ฝนทองนะครับ แล้วก็ใส่ปีกานะครับ ให้เราพิมพ์ n นะครับ colon นะครับได้ตามด้วย underscore ตัวนี้นะครับ แล้วเราจะมาลองรันดูนะครับว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เขาก็จะใส่ขีดล่างเนี่ยขั้นหมายเลข000 ไปจนทั้งถึงตัวหนึ่งนะก็จะแบ่งให้เราเลยนะครับ คราวนี้ให้เรามาใช้ชุดคำสั่งเดิมนะครับ ก็ print นะครับ f นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ฝนทองนะครับ แล้วเราก็มาใส่ปีกานะครับ คราวนี้ก็พิมพ์ n นะครับ colon อันนี้ให้เราเปลี่ยนจากขีดล่างหรือ underscore นี้ให้มันเป็น
หมายจุลภาคครับ
ครับก็รันดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับครับวันนี้ผมก็แนะนำมาไว้ 3 ตัวนะครับสำหรับแอป Python นะครับตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ